โอ้โห เช้านี้นะคะเพื่อนๆ เช้านี้เปิดขึ้นมาน้ำลายสอเลยค่ะ มีมะนาวแล้วก็มี <laughs> ต้มเดือดพล่านๆในหม้อเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆทำต้มต้มยำกระดูกหมูน้ำมะนาวสดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การทำต้มยำนะคะเพื่อนๆ น้ำมะนาวสดเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติที่กลมกล่อมมากค่ะ ถ้าเรารู้วิธีทำวิธีใช้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูสงจะพาใช้น้ำมะนาวสดในการใส่ในต้มยำให้อร่อยสุดๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ลืมบอกไปว่าวันนี้ครูสงลืมถ่ายคลิปตอนที่ทำพริกแกงค่ะ แล้วก็ส่วนประกอบส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็คือโขลกพริกเอาไว้แล้วนะคะ พริกหอมกระเทียมเอาไว้แล้ว แล้วก็ใส่หม้อเลย แล้วก็ลืมถ่ายคลิปค่ะ แล้วก็หมูเนี่ยกระดูกหมูเนี่ยก็ต้มเอาไว้แล้วในหม้อลง <laughs> เดือดพล่านๆแล้วก็ลืมถ่ายคลิปนะคะแต่บอกไว้ก่อนว่าซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีสูตรแตกต่างกันไปนะคะสำหรับครูสงเนี่ยก็จะใช้พริกพริกแห้งค่ะ เป็นพริกพม่าค่ะ ที่มีรสเผ็ดจัดจ้านค่ะ แล้วก็หอมกระเทียมค่ะ ส่วน หอมเนี่ยจะใส่เยอะกว่ากระเทียมนิดนึง เพราะว่ามันเป็นต้มมันไม่ใช่ผัดนะคะ กระเทียมเนี่ยจะไม่ค่อยมี สรรพคุณในการทำต้มยำ ส่วนหอมเนี่ยจะมีมาก เพราะฉะนั้นครูสงก็จะใส่พริกกับหอมเนี่ยเยอะมากกว่ากระเทียมค่ะ แล้วก็โขลกหยาบนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปในหม้อของกระดูกหมูที่เราต้มเอาไว้แล้ว ที่ค่อนข้างจะเปื่อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ตามด้วย มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ มะเขือเทศที่ใช้ลูกหามแล้วก็ลูกสุกพอดีนะคะ ไม่เอาลูกงอม แล้วก็จะใส่เข้าไปในหม้อ ต้มให้เข้ากันดีค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เกลือป่น เกลือบ้านนะคะ เกลือ เกลือบ้านของเราที่เราซื้อมาจากชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะ ใส่เข้าไปเพื่อให้เนื้อหมูของเราเนี่ยนุ่มแล้วก็รสชาติกลมกล่อมค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะครูสงจะใช้ชูรสนะคะ ชูรสนิดหน่อยค่ะ ไม่ใส่เยอะ เพราะว่าเครื่องเคียงพวกมะเขือเทศน้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยรสกลมกล่อมร่วมกับเกลืออยู่แล้วนะคะ ก็จะได้ต้มยำที่อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มะนาวเนี่ยครูสงจะคั้นสดๆเลยค่ะ บีบกับมือเลยค่ะ จะใช้เครื่องบีบหรือเครื่องเอ่อคั้นน้ำมะนาวก็ได้นะคะ แต่ครูสงใช้มือค่ะ คั้นเสร็จแล้วก็จะกรองเอาเม็ดเขาออกนะคะ แล้วก็แยกไว้ต่างหากค่ะ จะไม่ใส่ลงไปในหม้อเดือดนะคะ อ่าส่วนส่วนต้มยำเนี่ยเราจะ ใส่ต้นหอมต้นขึ้นช่ายหรือว่าผักชีหรือว่าใบยี่หร่าเนี่ยเข้าไปแล้วเรียบร้อยให้ใบเขายุบนิดนึง แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊สให้เรียบร้อย แล้วก็ให้น้ำ น้ำในหม้อต้มยำเนี่ยเย็นลงสักนิดนึง แล้วเวลาเราจะตักมาทานเนี่ยเราค่อยบีบหรือไม่ใช่บีบค่ะ เอาน้ำมะนาวที่เรากรองเอาไปแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ มาเทลงไปในในถ้วยต้มยำของเราค่ะ เพื่อนๆจะได้น้ำต้มยำที่รสชาติแซ่บ แล้วก็สดใหม่ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆลองนะคะถ้าใครยังไม่เคยลองหรือว่ามีสูตรของตัวเองอยู่แล้วอยากจะลองสูตรของครูสงสูตรนี้ก็ได้นะคะลองดูแล้วจะรู้ว่าอร่อยสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็รับชมจนจบคลิปเลยหากถูกใจนะคะก็ ถูกใจหรือไม่ถูกใจก็เป็นกำลังใจให้ครูสงหน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อ่าเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาค่ะสวัสดีค่ะ